สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Nui Gril Channel นะคะ พามาทำเมนูหัวไชเท้าหมูสับนึ่งค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ อร่อยอร่อยหน้าตาน่ารับประทานมากๆ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำหัวไชเท้านะคะมาล้างปอกเปลือกแล้วก็ขูดเป็นเส้นๆห้าร้อยกรัม จากนั้นใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใช้มือขยำขยำคลุกเคล้าแล้วก็ทิ้งไว้นะคะสิบนาทีนะคะ เพื่อลดความขมเฝื่อนค่ะ และนำกุ้งแห้งนะคะ มาแช่น้ำใช้กุ้งแห้งประมาณหนึ่งกำมือนะนำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หัวไชเท้านะคะ เราจะบีบน้ำออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกทำวนไป สองถึงสาม รอบเลย แล้วก็นำมาสับๆค่ะ ที่เราจะทำเป็นตัวไส้นะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ ห้าสิบ กรัม นำมาขูดเป็นเส้นแล้วก็สับค่ะ จากนั้นนะคะเราจะผัดไส้โดยตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็พอน้ำมันร้อนก็นำกุ้งแห้งนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเหลืองเลยนะคะผัดหัวไชเท้าและแครอทจนสุกหอมแล้วก็หายขมค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันผัดต่อไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งนะคะ จากนั้นจะปิดแก๊สแล้วก็เติมพริกไทยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เราทำตัวไส้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับแป้งมันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะคลุกกับแป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ขยำให้เข้ากันก็จะใช้ช้อนคนๆส่วนผสมก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าไส้มันยังมีความร้อนอยู่ค่ะ คนๆนะคะ จากนั้นใช้มือนะคะ ขยำขยำปั้นๆให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็นำไปวางบนกระดาษไขนะคะ เราจะทากระดาษไขนะคะ ด้วยน้ำมันบางๆเล็กน้อยเพื่อกันไม่ให้เขาติดกระดาษไขหรือว่าใบตองก็ได้นะ จากนั้นนะคะ พอน้ำเดือดเราจะนำขึ้นไปนึ่งค่ะ นึ่งเป็นเวลาเจ็ดนาทีซึ่งสี่นาทีแรกนะคะ เราจะเปิดดูก่อน จากนั้นก็นึ่งต่ออีกสามนาทีค่ะ เนื้อแป้งก็จะมีความใสๆนะคะ แป้งก็จะบางๆนะคะ จนเห็นไส้ข้างในเลยค่ะ แป้งนะมีความเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆนะคะ ไส้ก็หวานกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าทานตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบกุ้งแห้งนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ตอนที่ทำไส้ก็ได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราจะทาน้ำมันบางๆที่ตัวขนมเพื่อกันไม่ให้ขนมนะคะ ติดกันค่ะ วันนี้นะคะเราทำหัวไชเท้าหมูสับนึ่งนะคะ ออกมาได้ประมาณ สิบเอ็ด ลูกค่ะ ลูกก็ใหญ่พอดีคำเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาน้ำจิ้มนะคะ เราใช้วิธีการกะเอานะคะ ซีอิ๊วดำสี่ช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ อีกเล็กน้อย ถ้าใครชอบเปรี้ยวอาจจะเติมเยอะหน่อยค่ะเกลือไปช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายก็ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็นำเข้าไปในไมโครเวฟเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราก็จะหั่นพริกแดงนะคะ หั่นพริกแดงแล้วก็ใส่โรยลงไปในน้ำจิ้มด้วยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูหัวไชเท้าหมูสับนึ่งค่ะ ทานตอนร้อนๆนะคะ แป้งยังมีความนุ่มเหนียวหนึบ ตัวไส้ก็หวานกำลังดี จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ลงตัวเข้ากันมากๆเลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ